อ่ะ วันนี้ไปเรียนเหนื่อยไหมคะ
เจ๊
เหนื่อยไหมคะ
ไหนฮะ
อะไรนะคะ วันนี้ไปเรียนเหนื่อยไหมคะ
นั่นเจ๊ฮะ
เหนื่อย อะไรนะคะ
นั่นเจ๊
ไม่ดิเหนื่อยไหมคะ
นั่นฮะ
เหนื่อยค่ะเหนื่อยอะคะ เหนื่อยก็เลยต้องเติมพลังใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ เหนื่อยไหมคะ
ไปฮะ
อ๋อเหนื่อยค่ะเรียนเหนื่อยค่ะเลยต้องกินเลยใช่ไหมคะ เลยต้องหม่ำๆใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
ใช่ค่ะเอ้ยมันเหนื่อยมากเลยเหรอคะ เหนื่อยมากเลยเหรอคะ โอ้โห เหนื่อยมากเลยเหรอคะ เหนื่อยมากไหมคะ
ค่ะ
เหนื่อยมากค่ะ โอ้โหอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
ไม่ใช่ตอนนี้มีน้อย
อะไรนะ โอ้โห อร่อยไหมคะ